สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับพระ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับเดินทางมาหาปู่ห้าเจ็ดแปดนะครับมารับชมกันก่อนออกนะครับผมงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับมาให้ปูสรุปให้นะครับผมมาให้ปูย้ำให้อีกรอบนึงพี่น้องนะครับก่อนออกเข้านี่ละรัฐบาลไทยกราบนมัสการครับปู
เนี่ยเจริญพรเจริญพร
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
กับเอาให้ได้เฮ่แล้วปูงวดนี่
คันมันมาตามนิมิตนั่นไงคือคือมันบ่ผ่านดอก
ครับเอาท่านผู้ชมย้ำให้แล้วย้ำให้อีกพี่น้องวิ่งบนเก้า เก้ามานะครับถ้าเก้ามานี่ได้เฮ่ทั้งประเทศเลยพี่น้องหนึ่งเก้าสี่เก้าเจ็ดเก้าเก้าเก้าสี่เจ็ดเก้าห้าเจ็ดเก้าล่มพี่น้องวันนี้ล่มหกเจ็ดเก้า
ฝัน
ไอห้าเจ็ดเก้านี่ฝันมาปัว
ฝัน
ฝันมาจังไหนครับผม
อยู่ทงหน้าฝันน่ะ
ครับ
อันนี้ในความฝันคืออยู่ทงหน้า
ครับ
เขาม่นไปสันเพน
ครับ
มือนั้นมือเรียกว่าพอดีสูบปลานะปลาอยู่หนองหน้านะเขาสูบปลาสูบยังกับม่นไปสันเขาดงหน้า
มือ ครับ ครับ ครับ
เลขกับพอดีพอดีสันเขาเราฟังเลขทุกคนว่าสั่นซื้อวันไหนปูซื้อวันไหนได้เลข
ครับ ครับ
ซื้อเก้าเจ็ดแสนหนึ่ง
ครับ
ฝันได้
ในในฝันในฝัน
บ่ได้ซื้อได้บอกทุกฟังเดือนได้เปลี่ยนได้ฝัน
อ่า ในฝัน ในฝัน
วันนี้เลขออกมาจำได้แต่ข้างหลังมันห้าเจ็ดเก้าสั่นโอ้
โอ้
ขึ้นได้เป็นแสนตอนโน้มหันเบิ่งกันเบิ่งเบิ่งเบียนปูได้เท่าไหร่สั่นได้เท่าไหร่อาจารย์หนูได้เป็นแสนไปแล้วสั่นมาเบิ่งบินเป็นเก้าเจ็ดหงายหลัง
อ่า <laughs>
ซื้อมันเป็นบินมันเป็นเก้าเจ็ดแต่เลขมันออกเจ็ดเก้า
ครับ ครับ
ประกาศใส่วิทยุเลย
ครับในความฝันนั้นบ่ปู
ในความฝันเด้เนี่ย
ครับผม
นี่ฝันเด้จังที่
เลขฝันหาเจ็ดเก้าโอ้ยปูดังเลยครับหาได้บ่พี่น้องนะครับ
อ่า ห้าเจ็ดเก้าสามตัวเลย
อ่ากระตรงกับเลขฝันบ่าวเฒ่าตั้งแต่ต่อตั้งแต่ตองวด
อันนี้คือฝัน
ครับ
นี่เลขเด่นมันจะเด่นตัวนี้
ครับ
สี่เก้าเนี่ยมันก็เป็นเป็นยากเยอะหรอกสี่เก้า
ฝันนึกว่าถูกเป็นแสนแต่ว่าบ่แมนมันบ่ปัว
มันเป็นเก้าเจ็ดไม่มี
เป็นเก้าเจ็ดมันออกหาเจ็ดเก้า
เออ
อ่า
เมื่อเบิ่งบินมันเป็นเก้าเจ็ด
ครับ
มันออกห้าเจ็ดเก้ามันก็บ่ถึกแล้ว
ครับผม ล่าง ล่างวิ่งห้า นะครับผม ห้าสาม สามห้า หนึ่งห้าห้าหนึ่ง เน้นหาสามสามหาท่านผู้ชมล่าง ปัวและเลขฝันหาหกนี่ยังอันนั้นอยู่บ่ครับเลขฝันที่เขาเอมาเขียนใส่มือให้
เลขฝันน่ะล่ะฝันเขา บอกว่า ไม่วิทยุเขาประกาศในเลขออกรางวัลที่หนึ่งน่ะจำได้ทั้งทั้งหลังมันห้าเจ็ดเก้า
ครับ ครับอืม
อืม
เลขฝันที่เขาเขียนเลขหากับเลขหกใส่มือให้เลยครับ หาหก
อันนั้นย่านมันบ่แม่นดอก
ครับปัวอืม
ห้าหกเลขอ้ายน้องเนี่ยออกยาก
ออกยาก อืม อ่าปูว่ามาฝันนี่ครับ ฝันว่า ที่บ้านนิมนต์ไปสันเขาอยู่ตรงหน้าบ่ปัว
ทานข้าวอยู่ตรงหน้า
บ้านไปฟังมือหวยออกพอดี
เรียกออกมือเรียกออกพอดี
อ่า
เขาสูบปลาอยู่หนอง
ครับ
หนองหน้าเขาสูบปลา
ครับผม ปูวานี่ครับจำได้ครับ ห้าเจ็ดเก้าแต่ว่าในฝันปูวาปูสื่อเก้าเจ็ด <laughs> อ๋อปูเขียนให้เบิ่งท่านผู้ชม
อันนี้มันเป็นเลขมาเด้นี่
ครับ
นี่แล้วมันเป็นเลขมานี่ มาสี่มันก็ออกตัวนี้
ครับ
มันมาเก้าบัด
ครับปู อืม สูตรนี้ฮู้กันทั่วประเทศเลยนะ
วันนี้เก้าดอก
ครับปูสูตรนี้ฮู้กันทั่วประเทศ สูตรนี่
พวกกันทั่วประเทศส่วนเนี่ย
ครับผม
เขาเอามาเฮ็ดลงใน YouTube ก็มี
ครับ
เพราะว่ามันเรียกอยู่นี่นี่ ว่าบัวกันก็เคยเฮ็ดอันนี้เคยเฮ็ดนี่ปูปูเฮ็ดบ่ได้เอาสูตรไผเอานี่เคยบวกมามันได้สี่กับหานี่ไล่ไปแม่นบ่ล่ะ
ครับ ครับผม
เฮ็ดในเบิ่งจะโดนแล้ว
ครับ
มานี่เก้าแล้วก็ศูนย์
ครับ
เดินแต้ม มันที่ เลขอยู่นี่มันที่มีอยู่ตัวหนึ่ง
ครับ
แต่ว่าศูนย์เนี่ยบ่เด่นเด่นเก้า
ครับ
ขันมันบ่หนีสูตรก็ออกตัวเก้าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเลย
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเล่นมาปู
เออขันบ่หนีสูตร
คือตัวนี้เลย
นะ
อืม
ปีมันไม่เริ่มทักราชใหม่มันจะเป็นจังไดสูตรมัน
ครับจะเดินดีบ่มันบ่ปู
เนี่ย
ครับ
ห้าเจ็ด ห้าเจ็ด เก้าศูนย์ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดเรียกล่างมันออกอีหยังวะ ห้าเจ็ด เลขล่างมันออกแปดเก้าบ่
แมนครับ เลขล่างออกแปดหาเบิ้ลบ่ปู
ว่าจำไม่ได้ตัวนี้แปดเก้าเมื่อ
แปดหาครับผม
ห้าเจ็ดแปดห้า
แปดห้าครับ ห้าสี่สี่จังแปดเก้า
ไปตัวหนึ่งคือกัน
เอ้าคือได้ศูนย์ปู
หากับหาเนี่ย
อ๋อเอานี่บวกกันอ๋อ
ไปตัวหนึ่งนี่
ครับ
ปูก็เลยเด่นหามันไปลักลอยนะ
ครับ อืม สี่สี่ แปดเก้า ได้สองได้สาม ครับ
ไปตัวหนึ่ง
บ่มีสองมีสามในปูของปูเนี่ย
นี่ดิ
อ๋อมีมาลางได้
มันไปล่างไปบนอันนี้
ครับ
เรียกสูตรเนี่ยบวกมันไปล่างไปบน
ครับปู
มันเรียกมัน เรียกอยู่ดีมันก็บ่ออกนำกัน
ครับ
บางมันที่มีบ่ประกบคู่บ้างมันสิได้ถือตัดอีกบ่ ตรวจหวย วันที่
หาหกมาบ่ได้บ่ปู
บ่ได้นั่นเห็นบ่
อืม นี่บ่ปู
อืม
มันตรงครับเอ
สี่ห้าก็บ่ได้ห้าหกก็บ่ได้แปดแปดก็บ่ได้แปดสองก็บ่ได้หกสี่แปดสี่หกศูนย์ศูนย์ศูนย์บ่ได้
สี่ ครับ อืม โอ้เอาเอาสามตัวสามตัวหนาสามตัวหลังของงวดที่แล้วบ่ปู
บ่มีตัวตัด งวดงวดที่แล้วนี่ก็ มันบ่ออกเด้งวดที่แล้วนี่ก็บ่ออก
ครับ ครับผม หาหกบ่ได้
เออ
แปดแปดบ่ได้แปดสองบ่ได้
บ่ได้
สี่แปดบ่ได้
บ่ได้
ศูนย์ศูนย์หกศูนย์บ่ได้
ก็คือว่าเฮ็ดให้เบิ่งแล้ว
ครับ
บ่ให้ควบควมหลักร้อยมาหาหลักหน่วยเอาหน่วยกับสิบหน่วยหลักร้อยกับหลักสิบ
ครับ หลักสิบกับหลักหน่วย
หลักสิบหลักหน่วยหลักสิบหลักหน่วยหลักร้อยกับหลักสิบประกอบด้วยกันมันบ่ออก
ครับปู ครับบอก
นี่ห้าหกบ่ได้
อืม หาหกบ่ได้ก็เลย
นี่เท่านั้น
ก็เลยเท่านี้ เน้นเลขฝันบ่ปู
เรียกฝัน
ได้ยินคักเลยบ่ปูเปิดใช้วิทยุเลยบ่
เขาก็บอกว่าเลขประกาศทางวิทยุอย่างดีพุ่นแหล้ว
<laughs>
มาเบิ่งบินเจ้าของดีใจว่ามาเปิดเบิ่งบินมีแต่เก่าเจ็ดได้ร้อยเออ
มีแต่เก้าเจ็ดแต่ว่ามันออกหาเจ็ดเก้าที่ปู
เออออกใจเจ็ดอ่าเจ็ดเก้า
เอาแคปหน้า
มันเป็นตรงกลับเลยบ่ได้
แคปหน้าจอท่านผู้ชม ปูย้ำให้ก่อนออกนะพี่น้องเนาะรัฐบาลไทยนะครับผมอ่างวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาย่ามไหนมาตอนไหนปูกะเด่น เก้า ยังคงเป็น เก้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ หนึ่งเก้า สี่เก้า เจ็ดเก้า แล้วก็เก้าเก้าครับผม ฝันเลยครับ ฝันเมื่อฝันเมื่อไหร่นี่ปูเนี่ยหาเจ็ดเก้าเนี่ย
มันมันขึ้นว่านเนี่ย
ขึ้นว่านนะปูว่าเพิ่นนิมนต์ไปสันเขาอยู่ทงหน้าข้าเจ้าจับป่านะครับเป็นมือ
แต่ว่าอย่าลืม
ครับเป็นมือหวยออกนะครับเสียง
เขาลักรถอย่าลืมตัวนี้นะ
ครับทะเบียนรถ เก้าสองหนึ่งนะปูเนาะ
เก้าสองหนึ่งทะเบียนรถเนี่ยเก้าสองไม่ได้ได้ระวัง
อ่า ปูวาในฝันนะปูซื้อเก้าเจ็ดไว้หลายซื้อไว้เป็นแสนพี่น้องนะครับพอแต่เสียงวิทยุประกาศหวยออกนะครับจำได้คักปูว่าห้าเจ็ดเก้าดีใจ
ทะเบียนรถทะเบียนรถ
ครับในความฝันปูดีใจว่าปูถูกพี่น้อง แต่ว่าเอ้าซื้อเก้าเจ็ดว่าสันปูว่าออกห้าเจ็ดเก้านะครับสามตัวเนี่ยนี่ครับห้าเจ็ดเก้าพี่น้องหาได้บ่นะครับสี่เจ็ดเก้าห้าเจ็ดเก้าหกเจ็ดเก้านะครับปูยำมาอย่าลืมเด้อฝันว่าคนมาขโมยรถนะครับเก้าสองหนึ่ง
เลขนั่นตัวนี้นั่นปูอะไรมาก่อนเด้อ
ครับ
เลขมาเร็วมันมันมาตรงกันเห็นบ่เห็นบ่
มาตรงกันอ๋อเอาล่างห้าตัวเดียวท่านผู้ชมหาสามสามหาตัวเน้นหนึ่งหาหาหนึ่งตัวกันตัวร่อง ปูว่าหาหกเลขความฝันที่เขาไม่เขียนใส่มือให้เนี่ยที่แรกเขียนหาแล้วมาเขียนหกปูว่าอาจจะบ่มาน้ำกันนะพี่น้องผู้ใดมักกะติดไว้เอากราบขอบบุญขอบคุณปูนะครับให้เฮงๆโชคๆรวยๆนะปูเนาะ
อืม
เอาสาธุครับผม สวัสดีครับ
ลอตเตอรี่